นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ อ่าชั้นที่ เจ็ด นะครับ Application Layer นะครับ ระบบชื่อโดเมนนะครับ หรือ ดี เอ็น เอส นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Domain Name System หรือ Domain Name Service นะครับ หรือ Domain Name Server นะมีหลายอย่างเหลือเกินนะครับ อ่า Domain Name System หรือ Domain Name Server นะครับ ระบบชื่อโดเมนนะครับ หรือ ดี เอ็น เอส เนี่ยนะครับ มีไว้สำหรับบริหารจัดการข้อมูลชื่อโดเมนนะครับ ชื่อ domain name นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ในการแปลงชื่อโดเมนให้กลายเป็นหมายเลข ไอ พี address นะครับ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแปลงหมายเลข ไอ พี address นะครับ ให้กลายเป็นชื่อโดเมนด้วยนะครับ คือแปลงสลับกันนะครับ อ่าตัวอย่างนะครับ เว็บไซต์กระปุก ดอท คอม นะครับ เมื่อผู้ใช้พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม นะครับ ลงไปในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ระบบ ดี เอ็น เอส นะครับ ก็จะนำผู้ชมเข้าไปยังหมายเลข ไอ พี นี้ นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลข ไอ พี ของเว็บกระปุก ดอท คอม นั่นเองนะครับ ผู้ใช้จำเป็นไหมครับ ที่จะต้องมา <laughs> มาจำไอ้ สองเจ็ดจุดสองห้าสี่จุดสี่สามจุดสองสี่สอง เนี่ย คือมันจำยากนะครับ มันมีหลายตัว และ ไอ พี เนี่ย ตัวหน้าบางทีมันก็มี สาม ตัว นะ ตัวกลางบางทีเนี่ยสี่สามนี่อาจจะเป็น สี่สาม อาจจะเป็นอ่าหนึ่งสี่สาม ก็ได้นะครับ ก็คือแต่ละ <laughs> แต่ละจุดเนี่ยมีหนึ่งหลักมั่งสองหลักมั่งสามหลักมั่งนะครับ มันก็เลยจำยากนะครับ ดังนั้นเขาจึงคิดระบบ domain name ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะกำจัดปัญหาการจำนะฮะมันจำยากใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อให้มันซะเลย นะครับ เราจึงเรียกระบบนี้ว่าอ่าเป็นระบบการตั้งชื่อเล่นให้กับ ไอ พี นะครับอ่าคิดง่ายๆเลย นะครับอ่าดูจากตัวอย่างนะครับ ดูจากรูปตัวอย่างเห็นไหม อ่ารูปตัวอย่างเป็นสนุกนะครับนะอย่างสนุก ดอท คอม นะครับ เวลาเราเข้าสนุก ดอท คอม ปุ๊บนะครับ ดี เอ็น เอส ก็จะพาเราไปที่ สองศูนย์สาม ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาใน ไอ พี นี้นะครับ ดี เอ็น เอส ก็จะพาเรามาที่สนุก ดอท คอม นั่นเอง นะครับ ก็คือมันจะแปลงแปลงกลับไปกลับมานะครับ แปลง ไอ พี ให้เป็นชื่อโดเมน แปลงชื่อโดเมนให้เป็น ไอ พี นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างการทำงานของ ดี เอ็น เอส นะครับ อ่า เขาบอกว่าหากถามว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการตั้งชื่อโดเมนด้วยล่ะ คำตอบก็จะเหมือนกับเพราะเหตุใดเราถึงมีการบันทึกชื่อของคนรู้จักลงในโทรศัพท์แทนการจดจำหมายเลขล่ะ นะครับ แทนการจดจำหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ถามว่าเราจำหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนทุกคนได้ไหมจำไม่ได้ครับ แต่เราจำชื่อมันได้นะครับ เราก็แค่ search ชื่อมันนะครับ เราก็กดโทรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจำว่า <laughs> ไอ้เพื่อนคนนั้นมันมีหมายเลขโทรศัพท์อะไรนั่นเองนะครับ สรุปว่า ดี เอ็น เอส นะครับคิดค้นมาเพื่อตั้งชื่อ ไอ พี ให้จำง่ายนะครับ ระดับของโดเมนนะครับโดเมนเนี่ยนะครับพอมันตั้งชื่อ พอมันมีขึ้นมาแล้วเนี่ยครับมันก็มีกฎมีเกณฑ์ในการตั้งนะครับสำหรับโดเมนนะครับมันก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับ เป็นโดเมน สอง ระดับกับโดเมน สาม ระดับนะครับโดเมน สอง ระดับก็คือชื่อโดเมน แล้วก็เป็นประเภทโดเมนเลยเช่นติวคอม .com นะครับอันนี้อันนี้ผมเป็นคนสร้างเว็บนี้ขึ้นมานะครับยังไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรมาเลยนะครับ โฆษณาซะแล้วนะครับติวคอม .com อันนี้คือชื่อโดเมนนะครับอันนี้คือประเภทของโดเมนเป็น company นะครับเดี๋ยวนี้ .com มันเกลอครับใครจะจดอะไรก็ได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนจะมีการเคร่งครัดนะแต่ทุกวันนี้มันเกลอแล้วนะครับติวคอม .com .com นี่จดสามร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับต่อปีนะครับอ่าต่อไปเป็นโดเมนสามระดับนะครับโดเมนสามระดับก็เป็นชื่อโดเมนประเภทโดเมนแล้วก็ประเทศเช่นสยามสปอร์ต co th นี่คือชื่อโดเมนนะครับอันนี้เป็นประเภทโดเมนแล้วก็อันนี้คือประเทศนะครับหรือ time co uk เหมือนกันครับชื่อโดเมน time ประเภทของโดเมนก็จะเป็น co นะประเทศคือ ยู เค สหรัฐสหราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะขออภัย เห็นไหมอันนี้คือโดเมนนะครับมันก็มีแค่นี้มีสองระดับกับสามระดับนะครับเขาบอกว่าโดเมนสองระดับเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู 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 นะครับตามด้วยชื่อโดเมนตามด้วยประเภทของโดเมนไปเลยนะครับเช่น google dot com กระปุก dot com yahoo dot com mcot dot net เห็นไหม microbit dot org เป็นต้นนะครับส่วนประเภทนะครับประเภทของโดเมนก็คือคำย่อขององค์กรนะครับคำย่อขององค์กรที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับถ้าเกิดจดด้วย .com เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทนะครับ .org ก็เป็นเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไรองค์กรเอกชนเนาะ .net คือองค์กรที่เอาไว้สำหรับเป็นเกตเวย์หรือเชื่อมต่อเน็ตนะครับอ่า edu สถาบันการศึกษา .gov นะครับของรัฐบาล .info gov นี่คือองค์กรของรัฐบาลนะครับ .info คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับสถิติต่างๆนะครับ .biz ก็คือบริษัทคล้ายๆกับ .com นะครับ .us นะครับหมายถึงองค์กรหรือบุคคลในประเทศสหรัฐอเมริกา อีกอย่างหนึ่ง .mil นะครับ mil mil คือองค์กรทหาร องค์กรทหารเนี่ยระวังเผื่อเผื่อมันออกนะเผื่อคนออกข้อสอบชอบทหารนะครับ อาจจะออก .mil มานะครับอ่าสำหรับโดเมนสามระดับนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย www ตามด้วยโดเมน ตามด้วยประเภทของโดเมน ตามด้วยประเทศ เช่น itgenius dot co dot th นะครับ mcot dot or dot th นะครับ nu dot ac dot th นะครับนี่มหาลัยผมนะ คนที dot go dot th อันนี้อบตคนทีนะอบตแถวบ้านผมนะครับ amazon dot co dot uk นะครับ u ขีดโตเกียว dot ac dot jp อันนี้คือมหาลัยโตเกียวนะครับ เห็นไหมมันจะมีโดเมนสามระดับจะมีไอ้ด้านตรงนี้ไม่เหมือนกันอีตรงกลางไม่เหมือนกันเนาะตัวกลางจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็นประเภทของโดเมนนะครับอ่าดูประเภทของมันนะครับ .ac นี่คือสถาบันการศึกษาอ่ะดูประเภทของมัน co คือ เหมือนคอมเหมือน company นะครับย่อมาจาก company เอ ซี Academic นะครับก็ย่อจากสถาบันการศึกษา จี โอ Government นะครับองค์กรของรัฐบาล .net ก็คือองค์กรที่ให้บริการเครือข่ายหรือ ไอ เอส พี นะ .net เหมือนกันเลยนะครับ .net เหมือนข้างบนเลยเนาะ .or คือองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร .in คือองค์กรและบุคคลทั่วไปนะครับ ตัวย่อของประเทศนะครับตัวย่อของประเทศก็ ที เอช ประเทศไทย ซี เอ็น ประเทศจีน ยู เค อังกฤษ ยู เอส อเมริกา เจ พี คือ ญี่ปุ่นนะครับ เอ ยู ออสเตรเลียนะครับคือชื่อประเทศนะสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่นี่นะครับแต่ส่วนใหญ่มันไม่ออกเยอะนะครับตรงนี้นะครับ ออกไม่เยอะนะครับถ้าออกมาแล้วก็ออกประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมดูสถิติมาเนี่ยประเทศที่ออกบ่อยๆเนี่ยมีแค่นี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชื่อโดเมนแล้วก็อันนี้เป็น .com เลยนะครับอันนี้เป็น subdomain เนาะ www แล้วก็ เอช ที ที พี เป็นโปรโตคอลเดี๋ยวนี้เป็น เอช ที ที พี เอส แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็น เอช ที ที พี เอส ละนะครับ อันนี้ต่อไปโดเมนสามระดับก็มีโปรโตคอลโดเมนย่อยนะครับ third level domain นะโดเมนระดับสามโดเมนระดับสองแล้วก็โดเมนระดับหนึ่งนะโดเมนระดับบนสุดเวลาข้อสอบถามว่าอ่าโดเมน นะครับโดเมนระดับบนสุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่หลังสุดนะครับโดเมนระดับบนสุดจะอยู่หลังสุดนะอันนี้ก็เป็นรองลงมานี่ก็รองลงมานะครับอันนี้ก็มีเป็นสามระดับนะครับการนับต้องนับถอยหลังตั้งแต่ด้านขวาไปด้านซ้ายอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเขาถามว่า อ่า .or เนี่ยเป็นโดเมนระดับอะไรนะครับก็ต้องเป็นระดับรองหรือระดับสองนั่นเองนะครับอันนี้ระดับบนหรือลำดับบนสุดหรือ top นะครับ top level นะครับอันนี้ระดับ ระดับสองนะครับอันนี้เป็นระดับสามนะครับ อ่าอันนี้เป็นคำอธิบายเนาะซึ่งอธิบายไปแล้วนะครับก็สามารถไปค้นคว้าได้นะครับ